Obsidian นะ เอออันดา obsidian นี่ทำเอาน้ำเป็นเอาน้ำไปโดนลาวาหรือลาวาโดนน้ำ
เอาอ่าน้ำโดนลาวา
ลาวานี่
น้ำโดนลาวา
ลาวาต้องหายเออ
ลาวาดิ่งอะ
น้ำโดนลาวาใช่ไหม
อืม
ก็คือเทน้ำใส่ลาวา
ลาวาลาวา
ใช่
ใช่
จัดการให้
เอิ่มนี่คืออะไร
เรามาขุดหินเฉย
ขุดหินขายใช่
เฮ้ยอย่าอย่าให้มันสูงมากนะ
มาเป็นห้องแห่งความลับเลยทีเดียว
เฮ้ยขุดแล้วอุดด้วยพยายามอุดด้วยอะไรก็ได้อุดด้วยดินก็ได้
ห้องใหญ่
มันแบบ มันโล่งไปแล้วเดี๋ยวมอนเกิด แล้วเกิดตรงไหนคือมอนมอนมันจะเกิดตรงที่ที่คนยืนอยู่แถวๆนั้นแล้ว
จุดไฟ
อันอันอันดาที่ยืนอยู่เกิดอัด
นี่บ้านเราไง
creeper บึ้ม
เดี๋ยวมันอยู่ข้างในนั้นแล้วเซิร์ฟ lag ไม่มีใครไปตีมันไง ก็อยู่ไป ก็เซิร์ฟ lag lag เรื่อยๆค่อยๆเกิดก็เกิดเรื่อยๆ lag เรื่อยๆไปเรื่อยๆเรียกว่าเป็นวงจรที่แบบว่า
เพราะเซิร์ฟนี้ไม่มี auto clear นะฮะ
ชอน อุบาท
ไม่มีไง
อยู่ดีทั้งคอแม่งก็เงียบ
เอิม
ก็ก็
what what is it อ๋อคือลาดอย่างนี้ อ่ะลาดเลย
มาลาดอะไรตรงนี้เฮ้ย โดด
เอิม
ครับ ครับกีตาร์
<laughs> ไปตักใหม่ข้างล่างมี infinity ไม่ต้องห่วงเออไม้เอาใส่กล่องไว้ให้เราหน่อย กล่องในบ้านเรา
เข้ายังไง
ตามมา
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมห้องมันยังไม่พอวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกีตาร์ครับ
เอิม ต้องการอะไรครับ
ขุดอีกสิบบล็อกได้ไหม
ทำทำนั่นหรือทำทำทำตา
ฮะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวทำเป็นไอ้นี้ให้
ใส่กล่องไว้เลย
เปิดครับได้หินมากี่ชุดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกชุดแล้วเนี่ย กับอีกยี่สิบสองอัน
ความรู้สึกเว้ยเวลามาบ้านนันดา
สองสาม
มันเหมือนอะไรรู้ไหม
อะไร
กรงแสดงสัตว์
เออ
<laughs> คือมึงดูแม่งเหมือนมาแล้วแล้วเป็นห้องนักโทษ ที่คนมองเข้ามาอืม
เราให้สร้างเสร็จก่อนนะแล้วมันจะไม่เหมือนอย่างนั้น
อย่าขยับ ประเด็นคือออกยังไงตีกระจกแม่ง
อุ้ยโทษ
ทางเดิม ออกมันจะเร็วกว่านิดนึง
เปิดครับ ไม่ไหวแล้วนะเปิด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ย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 แค่เนี่ยแล้วก็ไถไปถึงนู่น
เฮ้ยได้ความคิดดีๆออกแล้ว
โอ้กีตาร์ช่วยให้จบสิ
ออกไม่ได้ออกไงวะ
ไม่ใช่ความคิดนั้นคือมาลอกบ้านผมเนี่ย
ออกบ้านออกจากบ้านเติมไม่ได้
หาทางออกจากบ้านกูไม่ได้
นี่อันดานี่นี่นี่
คือ
อะไร
ก็เจอแล้ว
หนึ่งสอง
รับโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง
สี่
อ่ะมาแล้ว
มันจะมืดอีกแล้วเซ็ง
ทำโต้รุ่งไปเลย
อืมทำโต้รุ่งแน่แต่ว่ามันแบบ
อันดาไฟแช็กทำไงนะ
ฟินแอนด์สตีล
เอิ่มทำไฟแช็กไม่เป็น
พี่นั่น
ไม่ลืม
ทำเอาเอาไปทำไมเอาไปทำไม
ก็จุดจุดประตูไง
เจ้าจุดประตู
ฮะ
จุดประตูไป
ฮะ
Nether
อ๋อ
อ๋อ มีอยู่ในคลังแล้วเปล่าโบท
รีบไปเหลือเกิน
จุดเล่นจนพังไปแล้วตั้งแต่คืนแรกที่บอก fire fire บูชาไฟอะแล้วแม่งก็พังไปเลย
ต้องแก้อะไรครับ มันเปลืองไหม
เฮ้ย skeleton โง่โง่ โอ้โหสามหลอดอู้ อู้สัตว์
เราพบพบคนลักลักลอบเอาไผ่ชุดหนึ่งเก็บไว้ในบ้านดังนั้นเราต้องเอาออกมา
สัตว์
เอาไปผูก ไม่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 บ้าน
โอ้พี่อะไร
บ้านฟักทองไม่ใช่บ้านมึง
อ๋อ
เราเจอคนลักลอบเก็บไผ่ไว้ โดยไม่เอาไปทำอะไร เราจะทำให้เกิดประโยชน์นะในการปลูกเพิ่ม อย่างนี้ น่ะสวยงาม
เอ้ยมาปลูกอะไรบ้านเรา
<laughs>
เอาออกเลย
เขาบอกที่ไหนมีไผ่ที่นั่นย่อมสวย ปลูกไว้เลยครับ
แล้วแต่
มาขุดขุดรางระบายน้ำรอบบ้านเติม ปลูกไผ่อีกชั้น
กวนตีนละโพสไม่ใช่ละ
เอะ
ไม่เจอเลวินเลย ถ้ามีเลวินบ้านใต้อันดาบ้านใต้บ้านอันดานี่ก็จะอีกเรื่อง
อันนั้นผมจะทำให้บ้านเจ้าสำนักกลายเป็นรูหนอนไปเลย
อะไรวะแค่ขุดเลวินผิดตรงไหน
พ่อเลยออกจากบ้านผมเลย
อืมเอาเลวินออกจากบ้านมาสิ
คือมันมันเละรู้ไหม ฮัลโหลเดี๋ยวมานะ
อืม
อืมเกือบไปโดน
<laughs> กีตาร์ออกมาดูดิกีตาร์
ว่า
เห็นอะไรเดี๋ยววาดนันดาไหม
อยู่เราอยู่ตรงลาวา
อ๋อ โอ้โหแม่เจ้านี่มันโคตรไผ่
กูว่ากูเจอเดวิดใต้บ้านอันดาจริงจังนะ
<laughs> ให้ประตูนรกนี่ต้องสูงกี่ชั้นนะ
สามคูณสาม
โอเค อ่าได้แหละ ปัญหาคือกูจะจุดไฟยังไง ฟินกับนั่นอยู่ไหน ฟินกับอะไรต้องใช้อะไรฟินกับเหล็กใช่ไหม
ใช่ฟินก็หาจากกวดก็ได้
เปล่าฟินอยู่ในคลังเห็นอยู่เดี๋ยวไปเหล็กเหล็กก็น่าจะมี
เออแนะนำนะฮะ สร้างเสร็จเอารั้วมากั้นไว้ด้วย
ทำไม
ซอมบี้พิกแมนออกมาได้
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วมันจะเข้ามาได้ไงวะ
มันเดินเข้ามาเลย
มันรู้เองเหรอวะว่ามันจะเดินเข้ามาเอง
ใช่ถ้ามันอยู่ใกล้ๆอ่ะมันเดินเข้าเข้าเนี่ยประตูมาได้เลย
เฮียกูลง
แล้วซอมบี้พิกแมนไม่ไม่ได้ตีเบาๆเนี่ย ตีทีนี่จุง เรากลายเป็น master ไผ่ไปแล้ว
หลงอยู่ดีกัน พร้อมอาหารสองหลอด
แน่ยังสวย master ไผ่ เอากีตาร์อยู่ไหนอะเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาไฟมาปักรอบๆแล้ว รู้สึกแถวนี้มันมืดเกินไป
เสียงประตู Nether แม่ง เหี้ย น่ากลัว
อ้าวเจมส์ฮัลโหลเจมส์มา
อ้าวเหรอ อันดาดูดิ master ไผ่
ไอ้สัตว์โหด
อันนา Nether Nether ทำ
<laughs> master ไผ่
ได้
Nether สแลกมีเหรอ
Nether เสร็จแล้วนะ ปัญหาคือจะเข้าดีไหม
ไปได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอะไรเนี่ยทำไมต่อไผ่ไปถึงขนาดนั้น
master ไผ่
อุ้ย ต่อไปได้ไงวะเนี่ย
ต่อยังไงฮะ
เอาดินขึ้นมาต่อเลยเลย ตัดมัน
คอยดูเนี่ยมันจะหายภายในวิเดียว
ไม่
เดี๋ยวกันตีข้างล่าง
ไม่
อะชัวชัว
ไม่
ไหนอะผมหายไปแล้ว
คนละอันกันเนี่ย
วาย
วอตตีโอ้โหฝนไผ่
อันใดจะเข้า Nether เลยป่ะ
โอ้ดูดูดูของอะ
ดูไผ่หน้าบ้านผม
ดูของอะมันตีทีเดียวมึงตายแน่นอนอะ ลงลงไปเจอแก๊สอย่างเงี้ยอัดหน้า อู้เลิกเล่น
เอ้ยต้องเอาต้องเอาหินหินเข้าไปด้วยมันไม่ทำลายมันทำลายของในในโลกจริงในโลกเอ้ยในโลก ในโลกนี้ไม่ได้ เคยได้ยินอยู่
เหรอแล้วประตูมึงสร้างไว้ที่ไหนครับไอ้คุณกีตาร์
ไหน ตู้เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวค่อยทำ
ฮะ
มันมันสร้างไว้ตรงกลางกลางกลางหมู่บ้านเลย
เฮ้ยซอมบี้พลิกมันออกมาเฮ้ย
เห็นไหมบอกแล้ว
ไม่ต้องห่วงเพื่อน
พ่อมึงยังรู้ว่าอย่างนั้นมันออกมาได้ต้องต้องต้อง
ไม่ต้องห่วงอะไรหรอก โหมด hard โหมด hard มันตีทีเดียวเกือบตายนะ
งั้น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 ทำลายทำลายไปก่อนแล้วเอาที่จุด
ไม่ไม่
ทำลายไปก่อนเฮ้ย
คือ คือคือมึงมึงดูรั้วแม่งเว้ย รั้วชั้นเดียวออกมาได้เลย
ยังไงก็ไม่ต้องออกมาได้หรอก
มึงมึงมึง
ไม่ได้หรอก
ออกมาได้
ไปสร้างไว้ข้างบนสะพานบ้านมึง มันมันเกิดมามันจะได้ตกลงมาตาย
เออสร้างไว้สูงๆเลย
ก็ได้สร้างไปตรงนั้นนะ
สร้างไว้ตรงนั้นน่ะแล้วแล้ว
ระวังไปสวรรค์นะเว้ยไปเจอนะครับ
แล้วทำเป็นห้องเอ็กต้า
ไอเช
ห้องเอ็กต้าทำจากหิน
อู้ creeper
ใต้บ้านผมหรือเปล่าครับ
<laughs>
ไม่ใช่บนไอ้นี่บนเขาตัดไม้อยู่
ตีประตูเนเธอร์ออก
ขุดด้วยนะ
ดีไม่ได้
ไอ้เหี้ย creeper มาแต่เลือดกูไม่ลดกูงงแบบ
เซิร์ฟ lag ไง
เร็วครับกีตาร์
โดนระเบิด
เอาแน่เอานอนกับ creeper เซิร์ฟนี้ไม่ได้หรอก
แต่ map หายอ่ะบนบ้านมึงเลยอันนี้ไม่ใช่ใต้บ้านบนบ้าน
บนบ้าน <laughs> เจ๋ง เอิ่มผู้ใดเอาฟักทองไปปลูก
ไม่ใช่บนบ้านนะผมดูแล้ว
ห้องอยู่ตรงนู้นเนี่ย
แต่ว่าบนภูเขาหลังบ้านเรา ก็ ไม่ต่างอะไรกัน
กีตาร์กีตาร์
เฮ้ย
<laughs>
วันนี้ใครพอเชื่อม
ใครวะ
วี พี เอ็น ให้กูมั่งอ่ะ
เว้ย
ฝากกดหน่อยดิครึ่งชั่วโมง ติดเดี๋ยวให้เลยห้าสิบทู
เอิ่ม
ม้วนมาก ติดเดี๋ยวให้ห้าสิบทูจริงจัง มีแอปเปิลแล้วนะ มีใครสนใจมาไหม
เอาไปเก็บไว้อะแล้วค่อยล่อมาทีเดียว
อืม เก็บไว้ก่อน
ส่วน
กิน
มันก็ตีจาก
เนเธอร์ไม่ไปตอนนี้แน่นอนนะดูของแต่ละคน น่าเลื่อมใสกันมาก
เดี๋ยวกูลงไปเดินเล่นแป๊บนึง
สักพักขึ้นมากีตาร์โดนสเลน
อื้อ
ไผ่แม่งรกหน้าบ้านกู
ปัชวิ่งชวับชวา
ที่คุณเหล็กจะพังแล้วเอ้ยคุณเพชร ขุดหินเยอะเกินไป
สงสัยเราต้องปั๊มบัวเพิ่ม เตรียมพร้อมกับศึกหนัก โดยการใช้หนังสือมา enchant
คงไม่อยู่ดีๆมีเกณฑ์ฝรั่งเข้าเซิร์ฟมาใช่ไหม
คงเข้าได้นะฮะ
ไม่แบบวันดีคืนดีโบสหลุดอะไรเงี้ย
โอ้มีเงา
ไม่แน่ไม่แน่
อ่าในเมื่อวัวเยอะพอแล้วแล้วก็ทำทำแบบมองหน้าวัวนะ สวัสดีครับวัว
ไม่ทำที่เอนชานนะครับ
โอ้ อ่า ดึงเจมเข้าคอหน่อยนะ เออ redstone เติร์ดได้แล้วใช่ไหมล่ะ
อืมอยู่ในกล่องในบ้าน
โอเค
ตาเทคหรือเปล่า
น่า
โอ้โหกูเหนื่อยเนี่ยกูโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเล่น StarTech เจมเล่นอย่างอื่นไปก่อน เดี๋ยวสี่โมงเราไปเล่น StarTech เฮ้ยค่อยเล่นดีกว่าเล่นลอส เดี๋ยวสี่โมงไปเล่นลอส
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
น่า
ไม่ครับ
เข้าไปสร้างตัวใน StarTech แป๊บนึง
เออ
เอิ่ม
ไม่ไหวแล้วที่ขุดมาขุดแล้ว ขอใช้ World Edit ได้ไหม
ก็แย่แล้ว
<laughs> อ่าดูดี
กีตาร์ช่วยงานหน่อย โอ้โหแบบ
ใครมีเนื้อเน่ามั่ง
ไม่มีเลยเอาไปทำไมอ่ะ
เอามากิน
ฮะ
เนื้อวัวมีไม่แดก
เรามีวัวแล้วกลัวอะไรล่ะ ดื่มนมตาม เอิ่ม
<laughs> บอกแล้วไปเดินเล่น
โดนตีสองทีตาย
ก็ใช่ไงก็ถึงได้บอกไงอย่าไปบู๊ก่อน
สองที
เฮ้ยกีตาร์เราไปด้วยดีกว่า
แล้วของหายไหมนะ
เปล่าเก็บของไว้เรียบร้อยแล้ว
เดินเล่นเดินตัวเปล่า
เดินเล่นเดินตัวเปล่า
ไม่ใช่ว่ากลับไปมันยังแค้นอยู่เลย กลับไปดูก่อนด้วยมัน
พี่ Nether wart กลับมาปลูกที่นี่ได้ปะ
แค้นอยู่ป่ะ เออไปหา Nether wart อะ
ได้ได้แต่ต้องใช้
ที่นี่ได้นะ
soul sand
อืม soul sand มีเยอะแต่ว่า Nether ward หายาก
ต้องอยู่ในดัน
ต้องไปหาจากในดันอืม
แล้วดันมันแบบ
เราขุดในไอ้นี่ไม่ได้เหรอ
ลงไป Wither บินบินมา
ขุดได้อะ
ขุดในเลย เดี๋ยวเราไปด้วย มีชุดเหล็กไหม
มามามีมี
ประตูอยู่ไปไหน Nether
อืมเอาอาหารไปด้วยนมด้วย
Nether อยู่อยู่บนบ้านอยู่อยู่อาคารสูง
อยู่บนบ้าน
บนบ้าน
ก็บอกให้อยู่ที่สูงไม่ใช่เหรอ
เตรียมตัวไป Nether กัน
เดี๋ยวมันจะมีหมูโผล่มาต้องปิดไว้ด้านหนึ่งด้วยนะเพราะว่าอีกด้านหนึ่งหมูจะได้ตกไปไม่ใช่ไม่ใช่ปิดด้านหนึ่งอีกด้านเออไม่ใช่ว่าเปิดทั้งสองด้านนะ
มึงบิน
อย่างนั้นหมูมันไม่ฉลาดเดินตกเลย เตรียมเสบียงให้พร้อมบอกลาวัวบางตัวก่อน ไข่ไก่
เราต้องปิดตามันด้วยเพื่อนแล้วก็สวดมนต์
ต้อมธนู เอาดินไปเยอะๆพวกหินไดออนไลท์อะไรเงี้ยไม่ใช้กรวด
อ่า
หินแกรนิตอะไรเงี้ยไม่ใช้เอาไปเยอะๆเลย
ทำไมอ่ะกันได้อะ
เอาไปต่อไง
เอาไปต่อไง
cobble ไอ้ต่อไม่ได้เหรอ
มันเปลือง
โอ้โห copper กูมีเป็นสิบชุด
เอาไปต่อก็ได้แล้วแต่ หินแกรนิตมันสีนั่นสุดเดี๋ยวไปตักลาวามาด้วย
เตรียมตัวให้พร้อมมาบิวชุดเหล็ก
แม่งโหดแม่งโหดมากไม่เอาชุดเหล็กไปบวก
เพื่อนเราโดนตีสองทีตายเลยนะเพื่อน
ทำให้ผมด้วย หมวกไม่ต้องครับผมผม ใครเอ่อทุกคนต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเนี่ย
เพื่อนเราทำประตูเหล็กเลยดีไหม
เติมนี้ใช้ skin ไอดีแท้ไม่ได้
เป็นตัวผู้หญิงไง
ทำดาบเหล็กให้ด้วย
โอเคงั้นใจเย็น เหล็กจะหมดคลังอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ใช้ให้หมดเลยใช่ไหม
ครับ
เราไปหาทรัพยากรอย่างเดียวนะ
เราไม่บวกถ้าไม่จำเป็นใช่ไหม
อืมไม่บวกถ้าไม่จำเป็น ซึ่งมันก็ไม่จำเป็นอยู่แล้วล่ะ
ยกเว้นลงไปอย่างเงี้ยเจอปลากระโห้บินได้
อันนั้นจำเป็นเนี่ย
<laughs>
จำเป็นต้องหนี
ก็ต้องมีธนู
จำเป็นต้องหนี มาแล้วเหล็กเต็มเซ็ตเต็มยศมาแล้ว
มาใส่ชุดให้เราด้วย
ฝนตก เอิม
ฝนตกกันตกปลากันก่อน จะได้ปลาโอกาสโอกาสเอ่อตอน
เพื่อ
โอกาสตกปลาจะได้เพิ่มขึ้น
ฝนตก ตกเออตกปลาจะเพิ่มขึ้น ตกแล้วอาจจะได้ของอย่างอื่นด้วย
ตกได้รองเท้า
<laughs> ก็ดี
รองเท้ารองเท้าเหล็ก
รองเท้าเหล็ก
เนี่ยเป็นอย่างที่ผมว่าไว้จริงด้วยเนี่ย
เพิ่งคราฟมา
เฮ้ย
สร้างประตูไว้ปิดด้านเดียว
อันนั้นก็เป็นมอดใช่ปะไอที่มันเอาไว้โชว์ไอเนี่ยโชว์เสื้อเกราะ
อืม ชุดเกราะโชว์เหรออ๋อไม่ใช่มอสฮะเดี๋ยวก็ทำไว้ก็ได้ตั้งไว้ที่บ้านแต่ละคนน่ะชุดเหล็กกลับจากนรกก็ไม่ต้องใช้อ่าใช้สติ๊กแล้วก็แผ่นรองเหยียบเดี๋ยวผมทำให้แต่ละคนก็ได้ตอนนี้ไม่มีชุดเหล็กเนี่ย
ทำไงอ่ะ
อยู่ที่ใครอะ
โบทเนี่ย
ทำเป็นเซตมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันออกมาแล้วเพื่อน
ไม่เป็นไรใส่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอเฮียตา
กีตาร์ครับ
จัดด้วย
ฟาดมันให้ตกลงมาเดี๋ยวพวกเราลุมสกรรมเอง
มันออกมาแล้ว
เฮ้ยแล้วเนื้อวัวอยู่กับใครหมดอ่ะ
อยู่ข้างบนนะเพื่อน
ฟาดให้มันตกลงมา
แล้วมันไม่แคร์เหรอไป
ไม่ใช่
โอ้
เอาโบ หน้าตาย
ลืมปิดเลย
ลืมปิดรั้วอยู่ข้างล่าง
ปิดอีกช้างหนึ่ง sorry sorry
รั้วอยู่ข้างล่างกีตาร์ครับ
เออ
sorry sorry
แล้วระดับความสูงประมาณนั้นนะอันดาลองดูแล้วตกมามันไม่ตาย
เนาะ
อืม มันมันวิ่งมาหากูต่อเลย ทำหน้าแบบ
อืม
เอาแล้วฆ่าได้ยัง
กูก็ตีมันสิครับถามว่าได้ฆ่ายัง
เอ้ยไม่ใช่ฆ่า
ปล่อยมันเดินทิ้ง
สู้สู้
ปล่อยมันเดินเล่นมั้ง
แล้วมันตายอย่าง
อย่างมั้งฮะ
ตายแล้ว
ถ้าเจอถ้าเจอตัวอื่นเดินเล่นอยู่ไม่ต้องตกใจนะบางครั้งฟ้าผ่ามันก็เกิดได้ผ่าใส่หมูอ่า
ผ่าใส่หมู กีตาร์แบบ
คือตอนนี้เราเราลืมบอกไปว่าจะไม่เลี้ยงหมูแล้วนะถ้าถ้าเลี้ยงหมูแล้วมันโดนฟ้าผ่ามันจะกลายเป็นซอมบี้พิกแมน
<laughs> กีตาร์แบบ
อันตรายมากเลย
<laughs>
โดนผ่าทางเราอะไรเงี้ย
โดนผ่าทั้งเรา ตื่นเช้ามา
ไม่ไม่โดนโดนผ่าตัวเดียวที่เหลือติดไฟ คือมันผ่าปุ๊บอ่าไฟมันจะรอบนอก ตรงกลางคือโดนผ่าที่เหลือเป็นไฟขึ้นมาที่พื้น
ดีกว่าไอ้เคีย
ผ่าหลายๆที
ยาก
creeper
กันไง
ดีดีกว่าไอ้ creeper ไอ้เนี่ยบ้านไฟ
creeper โดนฟ้าผ่า
creeper ชาร์จเลย ชาร์จ creeper
creeper ชาร์จพลัง บึ้ม เลิกเล่น
สองเท่าแบบเออขึ้นสวรรค์เลยทีเดียว
จะไปยัง
ก็ยังไม่ได้ชุดเลยฮะ
เต็ม เต็มตัวเลยก็ก็บอกอยู่เหล็กหมด
งั้นไปเอาเหล็กที่บ้านเรา
อ่ามามามาที่บ้านผมหน่อยฮะ เข้าบ้านไม่ยากฮะ
มึงคือมึงปั๊มลูกกันบัวเสร็จแล้วใช่ไหม
เอาเอาเราเอาอาหารไปนิดเดียวส่วนใหญ่เป็นขนมปัง
จ้าของเราเป็นเนื้อหมูเจ็ดชิ้นพอ
อืม
อ่าเดี๋ยวพักเบรกไว้ก่อนนะครับ
ไปสร้างถิ่นฐานที่นู่นได้เอาเอาเอาหินไปหน่อย กันไฟไหม้
ต้องเอาถังน้ำไปด้วยใช่ไหม
แล้วก็ อันนี้ก็รอไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวไปเนเธอร์ค่อยมาเจอกัน